ไปเอาน้ำมากินลูก
อาทีลุงดาวไปเอาน้ำ
ปลาข้าวร้อนนะ
เจอของดีแล้วนี่เจอของดีแล้วนี่พระครูว่าจะทำพระครูอย่าบอกว่า
กี่ปีแล้วนี่กลัวเพิ่นจะขึ้นที่นี่
โอ้ โอ้นี่หมดกี่ปีครับนี่ ปันปันแล้ว
ต้นโพขึ้นนะแต่นี่คือ
เอาเจือกเส้นน้อยเดียว มัดปุ่นไอ้ยินว่าเฮ้าเอาลง
หงำมัน
น่าจะอยู่บนบ้านนะ
เขาว่าเออ
เดี๋ยวกัน ครับ
มีโจกมีหลับ
ยกไปไว้วัดละ
จะยกไปไว้ละ
อันยกอันนี้
ท่านพระครูมใจมาเอาสดีเอาเก้าอัน
ไม่เกี้ยมานี่ นี่แป้งนี่ ตรงไหนเยี่ย
แป้งหลังนะลูก
จะร้านหน้ากล้องเลย โทษอ่ะนั่งเหลือหก
เอาแก้วมา หางเอาวิทย์เอาแก้วมาไป
หันไหนฮะ335นี่
อ้าวใครจะพอกับ
บ้านเลขที่ครับ ยังไงก็มาเป็นพื้นที่เดียวกันแล้วนะครับ
กันนี้คะ
ลูกน้อยๆลูกไปตีพอเป็นกับวันเลขออกไหนลูกมั้งนะ
เลขห้าชัดมากเลย เอาเงินมาทำบุญตัวใครตัวมัน
เลขห้าเนี่ย
นี่สามนี่สามนี่นี่สามนี่สามนี่
โก้งมาเลย
เหมือนลูกมันยิงเหรอคนเหรอ
เอาหลักตาใครตามัน
สามนี่สาม
มือไปคืนอย่ามาพอคนเดียว
อันนี้ห้านี่ อันนี้สองก็ได้นี่สองก็ได้นี่352 3นะครับสาม
เลยเนาะ
แล้วก็นี้ห้านะครับ แล้วก็นี่สองนะครับนี่ตัวเดียวกัน5 5 3 5 2แต่บ้านเลขที่335ครับ
หมู่สี่สามสี่
เลขเจ็ดเลขเจ็ด
เอาแก็บไปเด็กที่
บ้านแถมสองแล้ว
ไปไหนไหนมันยัง ไหนก็ได้
อันนี้ขึ้นซื้อแปลงนี้แล้วก็เอาต้นสักนะครับถวายวัดเชียงทองครับ เพื่อเป็นบุญกุศลสร้าง สาธารณกุศลไปครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับชุมชน ท่า ตำบลท่าวังทอง
ครับ
เจอตัวนี้ก็คือเป็นเปิ้ลอยู่เก่าอยู่แล้วครับ แล้วพอดีท่านพระครูมาเห็นว่าเป็นของดีเป็นของมงคล อย่าเพิ่งทำลายเจื้อ แปลก
แปลกจะได้ครับผม
แปลกคือ อันหนึ่ง คืออันนี้คือสักนะเขาก็เรียกว่าสักก็คือว่าสัก อันนี้คือต้นสี ชาวเมืองเขาเรียกว่าต้นสีโพธิ์
ครับ
นะครับ เมื่อรวมกันก็รวมกันก็เป็นศักดิ์ศรี เขาเรียกป่านี้มีศักดิ์แล้วมีศรี
ครับ
นะครับ เพื่อเป็นความสิริมงคล
ครับ
เมื่อวานจะโค่นละ ก็เลยนึกยังไงไม่รู้ เขาไม่โค่น ก็เลยพระครูท่านมาทักไว้
ครับ
ครับ พระครูมาทักไว้ว่าอย่าไปทำเขาเนอะเนี่ย ขอโชคขอลาภครับ เพื่อเป็นศักดิ์ศรี แล้วก็ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
ครับ
แก่ทางเจ้าของบ้าน และทางของชุมชน เลขที่ดูนะครับ สังเกตดูก็ 352 นะครับ แต่บ้านเลขที่ 335
ครับ
นะครับ ก็